สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปสอนการแปลงจากเลขฐานสิบไปเป็นเลขฐานสองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ โดยเลขผมเตรียมไว้เนี่ย เลขแรกนะครับผมก็จะเป็นเลขยี่สิบสองฐานสิบนะครับผม เลขยี่สิบสองตัวนี้เลขฐานสิบนะ เดี๋ยวผมขอเอาเป็นสีส้มๆเนาะ อ่า ทีนี้ผมจะแปลงให้เป็นเลขฐานสองได้ยังไงนะครับผม มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับผมให้เราตั้งหารสั้นนะครับผม แล้วก็ให้ฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือตัวหารของเราเนี่ยนะครับ เป็นเลขฐานที่เราต้องการจะแปลงไปนะครับผม ก็คือเลขสองนั่นเองนะครับ แล้วก็เริ่มหารได้เลยนะครับผม หารสั้นนะครับผมก็เอาสองไปคูณอะไรได้ค่ายี่สิบสอง หรือว่าใกล้เคียงกับยี่สิบสองมากที่สุดครับ ก็คำตอบก็คือเอาสองไปคูณกับสิบเอ็ดนั่นเองนะครับผม สองคูณสิบเอ็ดได้ยี่สิบสองนะครับผม แล้วเราก็เอายี่สิบสองที่ได้จากการคูณเนี่ยมาลบกันเนาะ คำตอบที่ได้ออกมานะครับผม ก็จะได้เป็นเศษศูนย์นะครับผม นี่เอามาใส่เป็นตัวเศษนะครับ นี่แบบนี้นะครับผม ปกติแล้วหารสั้นเราหารแค่นี้ก็คือจบแล้วถูกไหมครับ หารสั้นเนาะ แล้วก็ตอบแค่นี้เองนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะแปลงเลขนะครับผม แปลงเลขฐานเนาะ เราต้องหารต่อไปอีกนะครับผม ก็คือตั้งหาร ตั้งหารสั้นไปที่สิบเอ็ดอีกรอบนึง แล้วก็เอาเลขสองที่เป็นฐานเนี่ยเอามาหารต่อนะครับ แล้วก็คิดว่าสองคูณอะไรได้ค่าที่เท่ากันหรือใกล้เคียงกับสิบเอ็ดนะครับผมมากที่สุดเนาะ ก็ค่านั้นเนี่ยก็คือเลขห้านั่นเองนะครับ ผมขอเอาสีส้มนะครับ เลขห้า ห้าคูณสองได้สิบใช่ไหมครับ สิบกับสิบเอ็ดเนี่ยต้องเอาสิบเอ็ดตั้งนะครับ ลบด้วยสิบเนาะ คำตอบที่ได้ออกมาก็จะเป็นเศษหนึ่งนะครับผมอ่า ทีนี้อันต่อไปนะครับผม เราก็ตั้งหารเหมือนเดิมนะครับ มันยังไม่หมดเนาะ หารไปจนกว่ามันจะหารไม่ได้นะครับผม หารไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็คิดว่า สองคูณอะไรได้เลขห้า หรือใกล้เคียงกับเลขห้าที่สุดครับ ก็คูณกับสองนั่นเอง ก็ได้เป็นสี่ถูกไหม ห้าลบสี่ได้หนึ่งถูกไหมครับ เพราะงั้นก็จะเป็นเศษหนึ่งนั่นเองนะครับ เศษหนึ่ง ก็ตั้งเหมือนเดิมนะครับผม ตั้งหารสั้น เอาตัวสองเนี่ย ก็คือตัวฐานนะครับผมที่เราต้องการแปลงไป เอามาหารตรงนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการคิดเลยนะครับผม สอง คูณอะไรได้เท่ากันกับตัวเลขตัวนี้ หรือมีค่าใกล้เคียงกันกับตัวเลขตัวนี้ที่ผมกำลังวงอยู่ สองคูณหนึ่งใช่ไหมครับ คูณหนึ่งเนาะ ก็ได้เป็นสองนะครับผม ซึ่งสองลบสองเนี่ยก็เป็นศูนย์เนาะ เพราะงั้นคำตอบตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเศษอะไรครับ เศษศูนย์นั่นเองนะครับผม ทีนี้ถามต่อว่า เฮ้ย เลขหนึ่งเนี่ย มันมีค่าน้อยกว่าเลขสองแล้วหรือยัง หรือว่าน้อยกว่าเลขฐานหรือยัง ถ้าเลขตัวนี้นะครับผม มีค่าน้อยกว่าเลขฐานนะครับผม อ่า ถ้าเลขตัวนี้มีค่าน้อยกว่า น้อยกว่าเลขฐาน เลขฐานก็คือเลขตัวนี้นั่นเองนะครับ ถ้ามีค่าน้อยกว่าแล้วเนี่ย ก็ให้ทำการหยุด หยุดการหารนะครับผม หยุดการหารสั้นได้เลยนะครับ แล้วก็ตอบได้แล้วนะครับผม คำตอบก็คือ เราก็จะทำการไล่ตั้งแต่เลขตัวนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม เรียงต่อกันเนาะ เอาข้อมูลมาต่อกันนั่นเอง ก็จะเป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แบบนี้นะครับผม คำตอบเนาะ ก็จะได้แล้วนะครับผม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ฐานสองนะครับ อ่า เขียนเป็นเลขสองก็ได้เนาะ หรือว่าถ้าจะสั้นกว่านี้อีกก็เขียนแบบนี้นะครับ อ่า คำตอบนะครับ นี่คือคำตอบเนาะ ถามว่า เฮ้ย จริงหรือเปล่า เดี๋ยวมันกดเครื่องคิดเลขดูกันดีกว่านะครับทุกคน อ่า กดเครื่องคิดเลขเลย ยี่สิบสองนะครับ ฐานสิบ แปลเป็นฐานสองได้อะไร หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับผม ตรงไหม ตรงนะครับ โอเคไหม โอเค ทีนี้เดี๋ยวไปทำเลขต่อไปกันดีกว่านะครับ ขอลบก่อนเนาะ อันนี้ก็แคปได้นะครับ แคปได้เลยเนาะ โอเค ลบแล้วนะครับ ชึบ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  อ่า ทีนี้เลขต่อไปนะครับผม ผมก็เตรียมเลข ยี่สิบสาม ฐานสิบมาเนาะ มันจะได้เป็นเลขคู่เลขคี่นะครับ อ่า เตรียมเลขนี้มา โอเค เอามาหารเหมือนเดิมเลย ตั้งหารสั้น สอง ทีนี้เดี๋ยวจะไปเร็วสักนิดนึงนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ก็สองคูณอะไรได้ใกล้เคียงกับ ยี่สิบสาม นะครับผม หรือว่าเท่ากันกับ ยี่สิบสาม ก็สองคูณสิบเอ็ด นะครับผม ชึบชึบ เป็น ยี่สิบสอง เนาะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามลบยี่สิบสอง ได้ หนึ่ง นะครับผม เพราะงั้นก็ สิบเอ็ด เศษหนึ่ง อืม แล้วก็อันต่อไปนะครับผม หารต่อ ชึบชึบ อันนี้ก็เป็น ห้า เนาะ อันนี้ก็ลองไปคิดดูนะครับ ห้า เศษเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ ห้า เศษ เศษหนึ่งนะครับผม เพราะว่า ห้าคูณสอง ได้ สิบ ใช่ไหมครับ สิบเอ็ด ลบ สิบ เป็น หนึ่ง นะครับผม ก็ได้เป็นเศษหนึ่งเนาะ ต่อไปก็ตั้งหารต่อนะครับ โอเค สองคูณอะไรได้ ห้า ครับผม หรือว่ามีค่าใกล้เคียงเท่ากับ ห้า นะครับ มีค่าใกล้เคียงกันกับ ห้า เนาะ ก็ สองคูณสอง สองคูณสอง เป็น สี่ นะครับผม ห้าลบสี่ เป็น หนึ่ง นะครับผม เพราะงั้นอันนี้ก็เป็นเศษ หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวนี้หารสองต่อนะครับ ยังไม่จบเนาะ โอเค <laughs> ทีนี้นะครับ อันนี้ก็ สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง นะครับผม สองลบสอง เป็น ศูนย์ เนาะ เพราะงั้นอันนี้เป็นเศษศูนย์ จบหรือยังเนี่ย จบหรือยัง เลขหนึ่งมีค่าน้อยกว่าเลขฐาน ถูกไหม อ่า เลขหนึ่งมีค่าน้อยกว่าเลขสอง เพราะงั้นก็คือจบแล้วเนาะ เราก็แค่เอามาต่อกัน ก็คำตอบก็จะเป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ฐานสอง อุ๊ย เลขสองเขียนไม่สวยเลย อ่ะ แบบนี้นะครับผม ถามว่า เอ้ย แล้วเรียงมาอย่างนี้ได้ยังไงนะครับ ก็เรียงจากตัวนี้นะครับ เรียงขึ้นไป ชุบๆ แบบนี้เลย นี่นับให้ดูด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะครับผม โอเคไหม โอเค กดเครื่องคิดเลขโชว์ด้วย ปั๊บปั๊บ ยี่สิบสาม ใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บ ยี่สิบสาม เห็นไหม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 นะครับผม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ฐานสอง ถูกต้องนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย